เทศกาลกินเจนี้ก็อยากจะแนะนำสถานที่แห่งหนึ่งที่เราไปมาแล้วเรารู้สึกว่า เอยประทับใจอะค่ะทุกคนเป็นโรงเจเล็กๆนะคะ อาจจะไม่มากอาจจะไม่ได้ใหญ่โตเหมือนสถานที่ต่างๆนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เราสะดุดตานะคะ คือความเรียบง่าย ความรู้สึกที่แบบว่าไปแล้วรู้สึกสบายใจอะค่ะทุกคนอันนี้เป็นสิ่งที่เราก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะทุกคนเป็น ใบเซียมซีนะคะโบราณด้วยใช้คำว่าโบราณนะถ้าสำหรับเราคือเราไม่เคยเห็นนะคะ แล้วก็น่าจะอยู่มาประมาณ 20 30 40 ปีขึ้นได้นะคะ แต่โรงเจนี้ตั้งมาประมาณ100กว่าปีนะคะ จากรุ่นสู่รุ่นนะคะ จนมาถึงรุ่นปัจจุบันนะคะ
อืม
นั่นก็คือโรงเจนะคะเทียนเต้า
ใช่ โอ้ สวัสดีค่ะ
ตั๋วนะคะ ทุกคนหรือโรงเจท่าราบนะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอบางแพจังหวัดราชบุรีนะคะ ใครอยากมาทำบุญหรือมาสถานที่ที่แบบว่าสงบสงบนะคะ ที่เนี่ยทุกอย่างก็คือจะเป็นแบบกันเองสุดๆเลยนะคะ ซึ่ง อันนี้เป็นคุณพี่นะคะ จะเป็นเจ้าของเป็นคนที่ดูแลโรงเจตรงนี้นะคะมาตั้งแต่รุ่นสมัยอากงอาม่านานมาแล้วนะคะ
ไปหมดเลยใช่ปะ
ทุกคน แล้วตรงนี้ก็จะมีจุดที่ให้เราไหว้ทั้งหมดนะคะ 15 จุดนะคะ ซึ่งติ๊กก็เป็นครั้งแรกนะคะ พอดีพี่ที่ทำงานนะคะเขา ก็กินเจเหมือนกันอะไรประมาณนี้เนาะเขาก็แนะนำนะคะก็เลยแบบชวนกันไปดูว่าเป็นโรงเจที่บ้านเขา ซึ่งเราก็จะได้ทานอาหารเจบ่อยๆนะคะ ทุกคน และที่เนี่ยมันน่าสนใจอย่างหนึ่งรู้ไหมทุกคน อาหารเจที่เนี่ยอร่อยมากนะเราจะบอกว่าค่อนข้างที่จะขึ้นชื่อเรื่องความอร่อยเลยอะ ทั้งๆที่เราก็ไปกินมาบ่อยนะคะ ทุกคน อันนี้เราก็จะไหว้ตามจุดต่างๆ แล้วก็ขอพรไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าใครที่ไหว้ไม่ถูกอะไรยังไงนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่เขามาคอยแนะนำแล้วก็ บอกกล่าวเราว่าจะต้องไหว้ตรงจุดไหนอะไรยังไงบ้างนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นความประทับใจอย่างหนึ่งที่อยากให้ทุกคนได้มาลองเยือนดูนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นจุดต่างๆนะคะ ซึ่งใช้ธูปทั้งหมด 15 ดอกเนาะ เราก็จะปักกระถางละ 1 ดอกนะคะ ทั้งหมด 15 จุดนะคะ ก็คือจะเดินวนตามบ้านตามที่ศาลโรงเจตรงนี้นะคะ มันก็ เป็นอะไรที่รู้สึกว่ามันรู้สึกว่าประทับใจอะค่ะทุกคนนะ ประทับใจในสิ่งที่เรายังไม่เคยได้ไปโรงเจตรงนี้นะคะ ซึ่งการเดินทางก็ค่อนข้างที่จะสะดวกนะคะ ทุกคนไม่ยากนะคะ ก็ตรงพิกัดมาเลยปักหมุดมาเลยก็ได้นะคะ พิมพ์หาไปเลยง่ายๆว่าโรงเจท่าราบนะคะ แล้วเขาก็จะมาโผล่ให้เราที่นี่เลยนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้มาถึงจุดที่ 10 แล้วนะคะ เราก็ปักแล้วก็จุดธูปตั้งแต่หนแรกใช่ปะแล้วก็มาเลยนะคะเห็นไหมจุดธูปที่ 11 12 นะคะ ก็คือเดินวนตามเนี่ยค่ะ ที่เขาปักไว้ขอพร อันนี้ถ้าเรื่องความศักดิ์สิทธิ์นะคะ ถ้าเราไปเราก็ไม่ได้ขอนะคะ ทุกคนสิ่งที่เราขอก็คือน่าจะเป็นเรื่องงานมากกว่านะคะ เพราะว่าถ้าเรามองว่าการที่งานเราประสบความสำเร็จอย่างเงี้ยนะ มันก็จะช่วยเรื่องต่างๆของเราให้ราบรื่นนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นไหว้กลางแจ้งนะคะ ทุกคนนะ มันก็จะเป็นอะไรที่แปลกๆอ่ะ ปกติเราไปก็ ก็ไหว้เยอะอย่างนี้อยู่แล้วนะคะ ตามสถานที่ต่างๆ อันนี้เป็นการเปิดมุมมองใหม่ของเราในการไปเจอแบบไปเห็นโรงเจอะไรประมาณนี้นะคะ และจะบอกว่าที่เนี่ยแม่ครัวทำอร่อย นะคะ เน้นย้ำเรื่องอาหารอร่อยมากเลยนะคะ ใครว่างหรือใคร หา แบบว่าที่ทำบุญอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ลองมาได้ ทุกคนแล้วจะบอกว่าอันเนี้ยตั้งมา100 กว่าปีแล้วนะคะ ทุกคน100 กว่าปี ทุกคนมันไม่ใช่แบบเรื่องง่ายๆนะคะ ที่ ใครสักคนหนึ่งจะมาทำโรงเจได้นานขนาดนี้นะ ถ้าสำหรับเรามันก็เป็นอะไรที่มันว้าวมากนะคะ จุดเมื่อกี้นี้คือจุดสุดท้ายนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะพาเดินชมข้างในว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ทุกอย่างยังอยู่ใน เขาเรียกว่าอะไรนะ ยังอยู่ในสภาพที่ ความเป็นวินเทจนะคะ ความที่ว่าไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากมายนะคะ
ไปดูกับข้าวกันดีกว่า
ก็ยังดูแลกันเองในบรรดาครอบครัวนะคะ ก็เราก็มองว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ ทุกคน อันนี้จะเป็นผลไม้ในให้มีให้กินทุกวันนะคะ ทุกคน ก็คือจะเป็นฟรี อันนี้เป็นน้ำพริก อยากจะบอกว่าน้ำพริกอันเมื่อกี้อร่อยมากทุกคน เรานั่งชิมอยู่ <laughs> นั่งกินข้าวหมดไปถ้วยหนึ่งทุกคน แล้วก็มีผัดผักบุ้งนะคะ ก็จะเป็นอาหารเจทั่วๆไปอะค่ะ น้ำพริกอันนี้กินคู่กับผักนะคะ ผักลวกผักสดอย่างนี้ก็มีเนาะ ก็จะเป็นแบบนี่ไฮไลท์ของงานก็คือขาดไม่ได้นะคะ มีซั่วจะมีทุกๆที่นะคะ ช่วงนี้เทศกาลกินเจนะคะ กับข้าวเขาก็จะเปลี่ยนใหม่ทุกวันนะคะ ทุกคน แต่ตอนที่เราไปอ่ะก็คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาก็เพิ่งเดินทางกลับไปนะคะ ประมาณ 60-70 คนนะคะ เพิ่งจะเดินทางกลับออกไปจากโรงเจและสวนกับเรา ตอนเราไปก็คือคนยังไม่มีนะคะ คนยังไม่มาอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนกับแบบเขาผลัดเปลี่ยนกันไป ก็แวะโรงเจตรงนี้ทีไปตรงนี้ทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้เป็นกับข้าวคร่าวๆนะคะ ที่ เขามีวันนี้ก็จะมีเป็นข้าวต้มข้าวสวยให้เราเหมือนทั่วๆไปเลยนะคะ ไม่แตกต่าง พอเรามาถึงเราก็เตรียมกินข้าวเลยค่ะ เราไหว้เสร็จแล้วเนาะเราก็เตรียมตักกับข้าวกับปลาเลยนะคะ แต่ทุกอย่างก็คือบริการตัวเองนะคะ ทุกคนเหมือนที่โรงเจทั่วๆไปเลยนะคะ ก็คือกินเสร็จแล้วก็สามารถล้างถ้วยล้างอะไรได้เลย ถ้าเรามันไม่เยอะนะคะ แต่เขาก็มีเจ้าหน้าที่นะคะ เจ้าหน้าที่ไว้คอยล้างจานให้อะไรให้ แต่อันนี้พวกติ๊กไปเองนะคะ ติ๊กก็พากันล้างเอง เพราะว่าเราก็ไม่ได้อยากจะกวนนะคะ นี่นะคะ ก็เป็นกับข้าวโดยคร่าวๆนะคะ ที่เรานั่งทานในวันนี้ อยากจะบอกว่าน้ำพริกอร่อยมาก ทุกคน <laughs> อันนี้น้ำพริกอร่อยมากเรื่องจริงค่ะ ขออวยเรื่องน้ำพริกเลยนะคะ กินกันอิ่มแล้วก็นั่งพูดคุยกันตามปกตินะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำคัญ อันนี้เป็นแม่ครัวนะคะ ฝีมือชีเขามา ซึ่งแม่ครัวคนนี้ก็จะเป็นคนที่ ทำกับข้าวให้เรากินนะคะ แล้วก็จะเป็นแม่ครัวประจำโรงเจที่นี่เลยนะคะ เดี๋ยวให้พี่เขาลองแนะนำเมนู
เอาเลยค่ะ อันนี้แนะนำเป็นอาหารเจวันนี้นะคะ
อันนั้นนะมวยนัว อันนี้แกงเผ็ดมะเขือ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ต้มจืด ต้มจืด
อันนี้อะไรเอ่ย
เนี่ย อันนี้หนึ่งพะโล้
พะโล้
อันนี้ผักบุ้งผัด อันนี้ต้ม อะไรอะผักอะไรถั่วพู
<laughs>
อันนี้น้ำพริกกะปิ อันนี้ผัดหมี่
โอเคค่ะ อันนี้ทำเองนะคะ
อันนั้นอันนี้ต้มจืดแฟง
อันนี้เป็นแม่ครัวที่ทำเองใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่นะคะโหอันนี้คุณป้ามารีวิวให้นะคะ ทุกคน แล้วเดี๋ยวจะลงรายละเอียดให้ดูอีกทีนึงว่าในโรงเจมีอะไรประมาณไหนบ้างนะคะ ตอนนี้แอดมินขออนุญาต
พรุ่งนี้จะมีเมนูใหม่ ไม่ซ้ำ
ค่ะ
จ้ะ
หลังจากที่เรานั่งพูดคุยกันอยู่สักพักหนึ่งนะคะ
ไม่ใช่
เราก็ไม่คิดว่าป้าเขาก็ลุกไปก็อะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้คิดว่าอะไรนะคะ ทุกคนผ่านไปแป๊บนึงแกก็ไปทำของกับข้าวมาให้เราเพิ่มนะคะ ซึ่งอยากจะบอกว่าอันเนี้ยก็เป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยนะคะ เป็นเมนูยอดฮิตของโรงเจทุกๆที่เลยก็ว่าได้นะคะ นั่นก็คือผัดถั่วงอกนะคะ ทุกคนที่นี่ก็จะแบบว่าได้ยินเสียงผัดกระทะเราก็เลยเดินมาดูอ้าวมีผัดถั่วงอกให้กินด้วยอะไรอย่างเงี้ยทุกคน แล้วตรงเนี้ยมันจะอร่อยนะคะ ซึ่งเรากินมาเราก็บอกว่าตรงนี้มันอร่อยอร่อยกว่าทุกๆที่ที่เราไปมานะคะ แล้ววัตถุดิบก็คืออย่างที่เห็นนะคะ เครื่องปรุงก็มีอยู่แค่นี้เลยนะคะ แต่กลับรู้สึกว่ามันอร่อยนะคะ จะเป็นไฮไลท์นะ ใครมาโรงเจที่นี่ก็อย่าพลาดเมนูนี้นะคะ ทุกคน เป็นอะไรที่เฮ้ยมันกินแล้วมันว้าวอะ <laughs> นะคะกินแล้วมันว้าวกว่าทุกๆเมนูของเราหรือเปล่าที่เรากินมานะคะ ทุกๆหลายๆที่ที่เราไปมาแล้วกันเนาะต้องใช้คำนี้แล้วกันนะคะ เพราะว่าเราก็เป็นคนที่กินอาหารเจอยู่บ่อยๆอยู่แล้วนะคะ ซึ่งของเราและอีกอย่างตรงเนี้ยก็จะเป็นโรงเจที่แรกที่เราเคยไปนะคะ แถวแถวบางแพเนาะบางแพราชบุรีนะคะ ใครที่มีโอกาสผ่านมาก็อยากลองนะคะ อยากแนะนำให้ลองเข้าไปลองกราบไหว้ดูนะคะ ลองขอพรดูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อความสบายใจ เพราะว่าที่นี่ก็ยังคงความเป็น โบราณอยู่นะคะ โบราณโบราณแบบว่าสบายๆนะคะผู้คนไม่ค่อยพลุกพล่านมากกับข้าวกับปลาก็มีให้กินกันตลอดนะคะ อันนี้เราก็กินเสร็จแล้วแล้วก็ ยกมือขอบคุณ สำหรับเจ้าของสถานที่เรียบร้อยนะคะ พร้อมที่จะเดินทางกลับ อย่าลืมนะคะ เปิดแมปแล้วมาลองพักผ่อนกันดูนะ